สวัสดีจ้ายายแดงมาออกกำลังกายเนาะค่ะมื้อนี้เนาะ มื้อนี้บ่ได้ออกไป ทุ่งนาค่ะออกที่บ้านค่ะ เดินหอระหู จ้าก็ ไม่ได้ออกไปทุ่งนามื้อนี้ ก็เลยเล่นอยู่บ้านนะลองมันกัน แขนขาก็บ่ค่อย ดีเนาะค่ะเนาะ ออกอยู่ไสก็ดีเบิดเนาะจ้ะ เลย พอให้เหงื่อออกจักหน่อย จะได้ นอนหลับสบายเนาะจ้ะเนาะ ชวนพ่อแม่พี่น้องมา ออกกำลังกายนำกันเด้อจ้า สุขภาพได้แข็งแรงขึ้น ยายแดงบ่ค่อยแข็งแรงยายแดง แต่เดี๋ยวนี้ยายแดงดีขึ้นหลายเด้ ได้ ขึ้นดีหลายอยู่จ้ะ มื้อนี้ยายแดงอยู่บ้านบ่ได้ใส่แมสเนาะจ้ะเนาะ บ่ได้ใส่แมสแต่ว่า ออกไปข้างนอกยายแดงได้ใส่เพราะตอนนี้ยายแดงอยู่บ้าน เลยบ่ได้ใส่เนาะค่ะ ก็ อยากฝากให้พ่อแม่พี่น้อง เราออกไปทางนอกก็ใส่แมสนะคะเด้อ ล้างมือด้วย แอลกอฮอล์ให้ ล้างมือด้วยสบู่ ทาแอลกอฮอล์ใส่แมสออกไปเนาะค่ะเนาะ ออกไปทางนอกก็ เพื่อคนหลายๆก็ได้ อยู่ห่างๆกันนะจ๊ะคือระวังตัวเองค่ะ โควิด-19 สู้โควิด ยังบ่วิดก็มีแนวโน้มมัน คือ ย้านเข้ามาใหม่อะค่ะ ย้านมันระบาดอีกใหม่เนาะจ้ะเนาะ โควิดบ่วิด เราต้องระวังเนาะค่ะ ไข้เลือดออกก็คือกันค่ะ ฝนยังตกอยู่ค่ะ น้ำขัง ก็ยุงลายเพิ่นก็ สิไข่กับไอ้น้ำสะอาดเนาะค่ะเนาะ น้ำสะอาดอย่างน้ำ นิ่งน้ำสะอาดเนี่ยค่ะ จัง อ่างอาบน้ำเราก็จะ ก็ฝากค่ะ ฝากกันล้างอ่างทุก 7 มื้ออะไรนี่ มันก็จะบ่มาไข้ดอกค่ะ นี่ค่ะ นอนกางมุ้งกันเด้อจ้ะเด้อ นอนกางมุ้งกันแด่ ป้องกันตัวเองอะค่ะ อยู่มุม อย่าไปมุมมืด บอกพาเด็กน้อย ส่วนมากถ้ามีเด็กน้อยก็พาเด็กน้อยอยู่ที่โล่งๆ เด้อจ้ะ ยามมื้อคืนกางมุ้งให้เขา ยามมื้อเว็นคือกันจ้ะ ยุงมันสิออก ยามมื้อเว็นก็ออกแล้วค่ะนะ ยามมื้อเว็นยามแจ้งๆ ให้ยุงลายมันออกดีเนาะค่ะเนาะ จ้า ยายแดงก็ฝากไว้จั่งซี้จ้ะ ทั้งโควิด-19 ก็ยังบ่ทันได้วิด ไข้เลือดออกก็ยัง เฝ้าระวังทั้งสองโรคลูกค่ะ แล้วก็เวลาลูกหลานหรือว่าพ่อแม่พี่น้องเป็นไข้เป็นหนาวก็อยากให้ไปหาหมอเนาะค่ะเนาะ บ่จำเป็นก็บ่อยากให้ซื้อยากินนะจ๊ะ อยากให้ไปหาหมอให้เพิ่นดูแลร่างกาย ดูแลโรคของเฮาค่ะ เดี๋ยวนี้โรคมันก็หลายแล้วค่ะเนาะ หลายค่ะ ก็เป็นห่วงเนาะค่ะ อากาศเย็นๆ นี่ บ่ได้เหงื่อนี่ก็สบายเด้จ้ะ อยากฝากพี่น้องไว้เรื่องออกกำลังกายกันเนาะจ้ะเนาะ ถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้กินน้ำอุ่นหรือน้ำอุณหภูมิของน้ำธรรมดาเฮานะจ๊ะ ยายแดงก็กินน้ำพวกนี้นะ น้ำเย็นก็กินค่ะ แต่ว่ากินน้อยที่สุดที่จะน้อยได้ค่ะ ถ้าว่าฮ้อนๆ แท้ๆ ยายแดงก็กินน้ำธรรมดานะจ๊ะเนาะ ก็อยากให้พี่น้องกินน้ำธรรมดานี่แหละ บ่ต้องนี่ ร่างกายเราจะได้อบอุ่นเนาะ กินน้ำเย็นหลายทำให้เป็นหวัดนะจ๊ะ สบาย สบายเลย ค่ะ ต่อไปนี้ยายแดงเล่นฮูลาฮูป อันนี้ล่ะจ้ะ ถ้าบ่ได้ออกไปข้างนอก ยายแดงก็เล่น ถ้าเป็นไปได้ยายแดงก็อยากเล่นฮูลาฮูปอยู่ในบ้านเนี่ย ชวนพี่น้องมาเล่นฮูลาฮูปนำกันเด้อจ้ะเด้อ สบายตัวค่ะ โอ้ย จ้า สวัสดีจ้า ขอกดไลค์กดแชร์ให้ยายแดงด้วยนะจ้า ยายแดงจะได้ทำคลิปใหม่ๆ เรื่อยๆ ต่อไปเนาะค่ะเนาะ สวัสดีจ้า